มาสโมครับ
ออกทางพี่แบงค์ เฮ้ยอยู่ตรงมึงนี่หว่า
เออหน้าไว้ตัวหนึ่ง ตายตาย
สวยสวย มันอิ่มมามันอิ่มมา
ไอ้เชี่ยไหนพี่ไหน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 
ใช่หรอไหนไหนไหนดูดิดูดิดูดิ
Oh my god!
เชี่ยไหนฟ้าหัวเลยแต่ติดยุทธ
โอ้ ไอ้เชี่ยไหน เหี้ยเอ้ยของจริงวะ ติดยุดติดยุดบนหัวมีบนหัวมี
เยอะเยอะเลยเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ยสวยว่ะสวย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 
เหี้ยโลกแล้วโลกแล้วตอนเนี้ย ไม่ใช่มึงโลกแล้ว แค่2 ล้านเลยเก็บกระเป๋ามา
เออสวยสวย
สวัสดีครับ อยู่กับผม JAMesX แล้ววันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคในการฟาร์ม map TV 80K หรือ TV พื้นที่ต้องห้ามนะครับผมคิดไว้สักพักนึงแล้วแหละว่าผมจะมาทำคอนเทนต์นี้ก็คือเทคนิคในการฟาร์ม map TV 80K ในซีซั่น9นะครับ ก็คือเขาจะ fight กันไวในซีซั่น9ใน map TV เพราะว่ามันสามารถออก dog tag ได้เขา fight กันเสร็จปุ๊บเขาออก dog tag และกลายเป็นว่าหลังจาก 15 นาที ก็คือจะไม่มีคนมาวิ่งยิงกันแล้วนะคนดูก็คือจะมีแต่คนฟาร์มกระสุน bot นะแต่มันจะเหลือไม่ถึง 2-3 คนหรอกครับหลังจาก 15 นาทีไปอ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปฟาร์มกันมาดูกันว่าผมจะรวยหรือไม่รวยนะและปืนที่ผมจะใช้ในการฟาร์มในครั้งนี้ก็คือปืน FAL นะครับผมหรือว่า
Wow.
FLL นั่นเองก็คือ map TV อะนะคนดูมันก็ต้องเล่นปืนเนี้ยเพราะว่ากระสุนเขาค่อนข้างแรงนะครับเดี๋ยวผมจะไปแต่งให้คนดูดูเลยว่าที่ผมใช้เนี่ยผมแต่งแบบไหนนะเริ่มต้นที่แม็กนะครับผมจะใช้เป็นแม็ก20นะเพราะผมจะเล่นกระสุน M61 นะครับแล้วก็ grip นี่ใส่ของแพงไปเลยครับก็รางใส่ scope แล้วก็ red dot ยอดนิยมตัวนี้แหละใส่ skin ด้วยนิดนึงโอเคแล้วก็ส่วนท้ายนะครับเราใส่ท้ายดำไปเลยนะครับทุกคนตัวต่อท้ายด้วยประมาณนี้แล้วก็กระโจมเราจะใช้เป็นกระโจมฟอลพีนะครับ grip เอียงนะครับใส่ skin นิดนึงประมาณนี้ลำกล้อง S ครับผมแล้วก็ปลอกลดแสงนะเราใช้เป็น AR10F นั่นเองนี่บินปืนผมก็จะประมาณนี้นะครับราคาก็ 120,000 บาท แต่งมาเลย ส่วนเซตที่เราจะใช้นั่นก็คือเซตหนูท่อนะคนดูเราจะไปเป็นหนูท่อ map TV นะครับแล้วก็หน้ากากแก๊สด้วยครับอันนึงเพราะว่า map TV เผื่อเราได้ไปตรงกลางนะครับก็เป็นเซตคอมนะครับนี่อันนี้เลยหูฟังเราใช้หูฟัง M32 ก็พอละครับไม่ต้องใช้แพงส่วน rig เราใช้เป็น B3 ที่เราเล่นประจำแล้วก็กระเป๋า800ครับหรือผมอาจจะใช้กระเป๋าใบอื่นนะคนดูเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในเกมนั้นๆนะครับก็ประมาณนี้ค่าเซต 40,000 นะ นี่มูลค่า 106,000 บาทนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าผมจะรวยไหม map TV 80K ไปดูกันเลย และก่อนจะไปรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
นอนไปเลย อันนี้คือเราก็รอนะครับจนกว่าเกมจะเหลือ15นาทีนะเราค่อยขยับครับระหว่างนี้เราก็วางโทรศัพท์ไปก่อนคนดูแต่เหมือนบนหัวเราจะเกิดนะ อ๋อมีบอทครับนอนรอไปก่อนคนดู นี่นะครับวิธีการ ฟาร์มของเหลือแมพทีวี 80K นะครับพื้นที่ต้องห้ามนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะอิ่มหรือไม่อิ่มนะ เหมือนเขาจะแคมป์อยู่ในกัดเหลืองนะครับแบบนี้เงียบมากทุกคนบนหัวเรานะเขาแทบไม่เดินเลยครับเงียบมากนะ อุ้ยเขาลงมาข้างล่างนะ เพื่อนเขาคนหนึ่งลงมาข้างล่างนะครับ
Negative. You've come to the wrong place.
อุ้ยเขาบวกกันวะ นิ่งไว้ครับนิ่งไว้เราจะโลกไม่ได้นะ เขาอยู่ชิดเราเลยนะครับทางซ้าย กระโดดลงมาตัวที่สองแล้วครับ มันมีตัวเหมือนอยู่ตรงสวิกนะครับสวิกที่กดเมื่อก่อนเนี่ยคนดูซีซั่นที่แล้ว แล้วก็มีตัวชิด ไม่รู้เขาเดินหาอะไรนะ ยังไม่ได้เวลาที่เราจะเดินนะครับ เรานอนไปก่อน ถ้าเราพลาดเปิดกล่องของนี่เขาจะได้ยินเสียงเราเลยนะเพราะว่าตอนนี้แมปมันเงียบมากครับ เขานิ่งไปแล้วนะ หรือว่าเขามากดออกวะทุกคน เงียบมากนะครับ อย่างกับป่าช้าเลยตอนนี้ นี่ไงตัวชิดเราเขาเริ่มขยับแล้วนะทุกคน ทำไมเหมือนเหลือตัวเดียวเลยครับ15 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเรารออีกหน่อยดีกว่าครับ ข้างบนนี้น่าจะเป็นบอทนะลองดู แต่ไอเนี้ยเพื่อนคนเนี่ยน่าจะเหลืออยู่ตัวเดียวครับ10 นาทีแล้วกันครับ เกมนี้ เหลือ10 นาทีเราค่อยขยับนะ ค่อยๆไปครับ ยังไม่เห็นนะ เราไม่รอแล้ว10 นาทีอ่ะคนดู ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราไปเช็คตรงสวิตช์ตรงจุดเกิดเราก่อนนะ เพราะว่าเหมือนเขาจะอยู่ตรงนั้นนะครับ โคตรเงียบอะแมปอะ เราไม่รู้ว่าหมดยังนะคนดู คนนะอันนี้ เฮียเขาอยู่ตรงนี้ว่ะ เฮียเขาอยู่นี่ เอ๊ะมันออกไปแล้ว คนดูไม่ทัน ไอ้ยาไม่ทัน
Oh my God.
M4 ว่ะ หมวกดีครับล็อกแท็ก1อันครับ AKM พอนะ แต่มันมีเสียงวิ่งอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มฟาร์มก็ได้คนดู เดี๋ยวเราไปห้องเหลืองก่อนเลยครับ กุญแจห้องมืด มีด้วยสวย ไอ้ยาเกลือ เกลือนะ M4 เดิมๆเลยครับ
Woohoo!
M80 เดี๋ยวเราจะขยับนะครับ ไปห้องเหลืองเพื่อไปดูตรงทางเชื่อมนะคนดูเพราะว่ามันมีคนบวกกันอยู่ครับ ไม่เห็นครับ การเหลืองเปิดแล้วนะทุกคน ทางออกเราคือตรงนู้นนะครับ ปิงเหลือ20นะคนน่าจะหมดแล้วครับ มีบอทสกานะครับกระสุนรูดฟรีๆดูรูดไปเลย เราอาจจะออก dog tag ได้นะครับ โอ้โห dog tag เราได้แล้วนะ อันนี้เป็นเกาะหลีกครับ ลูกกระสุนไปก่อน
Oh my God!
อันนี้ก็คือหลีกนะคอนโด เกาะหลีกเดี๋ยวเราเปลี่ยนครับ ใส่เกาะหลีกไปครับ พอตัวนี้ยังไม่ได้รูดนะครับเรารูดหมดอ่ะเรารูดให้ยับคนดู
Woohoo!
มันออกแค่10 วินะครับ เราไปหาเก็บของเหลือ2 นาทีนะครับ อันนี้ปืน ACE เราได้เวลาออกแล้วคนดู ถึงมันจะไม่มากก็น้อยครับ แต่ก็เงิน ข้างล่างนี้มีทางออกนะคนดู5มูลค่าของเราเกมแรกก็อยู่ที่ประมาณ 300,000 นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไฟนะคนดู เรากดออกเลย เราออกประมาณ 300,000 นะครับ ถือว่าก็โอเคอยู่ครับ โอเค เกมแรกออก 300,000 นะครับ เอาไว้เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่า มา เราไปนั่งที่เดิมดีกว่าแบงค์
ขวาเราเกิด
ฮะ
ขวาเราอะเกิดเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
เออไม่สุด แต่เลยไปนั่งทางยาวดีกว่า
ที่เดิมที่เดิม
ต้องมานั่งตรงนี้ โอ้ยแม่งตัดต่อก็มี
เออ MK รอครับเหมือนเดิมคุณดูเราเกิดดีนะทางออก ใต้เหลืองเหมือนเดิม
ไม่ได้มาก็ได้พี่
เฮ้ยมีคนอยู่สำนักงานนะ จะลง มาทางออกไว้ด้วยครับเหมือนเดิมตามสูตรคนดู
เฮ้ยแล้วสีก็มี ไอ้โซ่มันเหรอ
เหลือง MPX เฮ้ย VS
เออ
มาตีกันอยู่มาตีกันอยู่
เอฟโฟ
H4 VS เฮ้ยแบงค์บอดเปิดประตูมา โอ้ยโอ้ยเฮีย กูตัวอกแดงอ่ะเกือบตาย
มันมาได้ไงวะ
เฮ้ย MDR เก็บเสียงวะ สำนักงานสำนักงาน
เออตีกันแล้วฝั่งนั้นอะ โอ้โหเนี่ยเป็นใหญ่ว่ะ
มีคนเปิดของว่ะ เนี่ยฟาร์มของเฮียอยู่ขวาพี่ หรือสำนักงานวะ มันไม่วิ่งออกมาแสดงว่ามันมีหน้ากากแก๊ส
อยู่ข้างในเหรอ
เออสำนักงานอะเสียงเปิดของอะ อยู่ตรงกลางนี่หว่า MDR เก็บเสียง แล้วก็เซฟกลาง ไอ้ยา หนู ไอ้ตัวเนี้ยใส่หน้ากากแก๊สมาหนูเปิดเซฟกลางอยู่กดเซฟกลางอยู่ อยู่ตรงบันไดทางขึ้นเลยเก็บกระสุนบอทอยู่ มันยิงบอทหมดแล้วนะไอ้เหี้ย กูว่า โดน MK ยิงไอ้เหี้ย
เออเออ ไม่แต่ไอ้ฝั่งห้องดนตรีเหมือนจะอยู่ข้างล่างนะยิงอยู่ข้างล่าง
กด save อีกแล้วไอ้เหี้ย save ตรงนู้น save ไอ้กลมๆอ่ะตรงกลางอ่ะ กลมๆที่เป็นไม้อยู่ใต้โต๊ะ หรือห้องสำนักงานวะเหี้ย
อ้าวแล้วว่าตัวนี้ยิงใครวะ
ยิงกันเองอ่ะหรือว่าตัวที่อยู่ตัดต่อที่แรก
ไม่ ไม่ตรงห้องกระจกอะยิงใครวะ
นี่แหละไอตัววิ่งอยู่เนี่ยคนปะเนี่ย ยังตีกันอยู่เลยวะแถวนู้นอะ
รอดูมันจะไม่ออกไง
รอนะครับคนดูเรารอเรื่อยๆเลย เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครกดออกนะเหมือนเกมนี้เขาจะเล่นกันช้านะ เขาไฟกันนานด้วยครับ
มาคนเดียวครับ
ออกทางพี่แบงค์ ไม่อยู่ตรงมึงนี่หว่า
เออหน้าไว้ตัวหนึ่ง ตายตาย
สวยสวย มันอิ่มมามันอิ่มมา
ไอ้เชี่ยไหนพี่
ใช่เหรอไหนไหนไหนดูดิดูดิดูดิ
ไหน เชี่ยไหนค้าหัวเลยแต่ติดยุทธ
Woohoo!
โอ้
Oh my god!
ไอ้เชี่ยไหน เฮ้ยของจริงวะ ติดยุดติดยุดบนหัวมีบนหัวมี
เยอะเยอะเลยเนี่ยพี่
เฮ้ยสวยว่ะสวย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 
เยอะโลกแล้วโลกแล้วไปเลย ไม่ใช่มึงโลกแล้ว แค่2 ล้านเลยเก็บกระเป๋ามา
เออสวยสวย
เฮียเวอร์จังวะ
เออ
เฮ้ยเอาไงดีเอาไงดี
ก็เก็บ dog tag ขาดอีกอันนึง
เออต้องดูในกระเป๋ามันอะมันยังไม่ออกไม่รู้ว่ามีไหม เออเจอไหนเฉย
บอดยิงใครอันเนี้ย
โอ้ยพี่เจมมีตัวมา เดี๋ยวศพมึงนะ เออตาย
ตายตายตาย
สวยพี่ ออกเลยออกเลย สวย สวย เสียดายว่ะ
กูจะเก็บยังไงอะทีเนี้ย
ไปรีบไป สับเลยสับของมึงอ่ะสับตัวมึง เออตัวมาใช่ไหม
Oh my god!
กูโลกแล้วกูโลกแล้ว กูโลกแล้ว ตอนนี้กูโลกแล้ว ไปแล้วพี่อะไปแล้วไปแล้วคนดู ไปแล้วหนี โอ้ยหนักไอ้เหี้ย
เก็บแล้วแท็กมาแล้วใช่ปะ
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
เฮ้ยเสียดายว่ะ
ไป ไปครับออกครับ มาดู เฮ้ยเอาไหม มาดู เรากดเร็ว สวยอุ้ย เอ้ยทีเจ็ดว่ะอันนี้ส่งไอ้แบงค์ ไอ้ยา ดู2 ล้าน 1โอ้ยของจริง ก็ประมาณนี้ละกันนะครับคนดูเก็บขยะแบบทีวีนะครับ
ไอ้เฉยได้เฉยอะ
เอ้ย